ครับวันนี้ไปตลาดครับไปเจอปลาลังเนี่ยสวยมากนะครับ ก็ท่านแยกออกมาครับระหว่างปลาทูกับปลาลังนะปลาทูนี้ อ่าสามเหลี่ยมที่หัวมันจะเท่ากันนะ ปลาลังนี่ก็จะยาวกว่านะ ลักษณะตัวปลาลังก็ก็จะยาวกว่าแล้วก็มีแถบที่เหลืองข้างๆตัวนะปลาทูก็จะไม่มี ก็คือก็อยากจะฉู่ฉี่นะก็ก็ซื้อมาสองตัวนะ เดี๋ยวนี้เรามีเครื่องสำเร็จก็ ทำง่ายนะครับไม่ไม่ไม่ยากนะครับแล้วก็ กะปริมาณ อ่าเครื่องแกง กับกะปิ นะครับ ก็ ให้กะปิน้อยกว่านิดนึงครับวันนี้ก็กะปิเรา เจ้านี้จะเค็มหน่อยก็น้อยกว่าเครื่องแกงนิดนึงครับ ก็เราเอาเอาหัวกะทินะครับ หัวกะทิมา มารวนกับเครื่องแกงให้มันหอมก่อนครับ นี่กะทิเราก็ซื้อมะพร้าวสดมาคั้นคั้นเป็นหัวกะทิแล้วก็หางกะทิ อ่าพอหอมแล้วก็ใส่หางกะทิลงไปนะครับ ใส่หางกะทิไปกะน้ำปริมาณที่ที่พอดีนะ ก็ใช้ปลาลังสองตัวนะครับ ลงไปในเดือดเดือดแล้วก็ใช้ปลาลังลงไปนะครับ แล้วก็ปล่อยให้มันจะจนสุกข้างหนึ่งนะค่อยๆพลิกนะ เราชิมดูว่าขาดอะไรแล้วก็ เติม น้ำตาล น้ำปลาลงไปเมนูสุขภาพของเราก็ เมนูโบราณก็เติมกันน้อยๆแค่นี้ก็อร่อยแล้วแล้วก็เติมหัวกะทิลงไป อ่าจะเพิ่มความหอมความ มัน รสชาติมันขึ้น โรยใบมะกรูด แค่นี้ครับเสร็จแล้ววันนี้ได้ฉู่ฉี่ปลาลัง อ่าสด เนื้อหวานนะครับรับประทานกับข้าวสวยร้อนๆ